เชื้อชาติแห้งอย่าเหม็นสาบกุยกัน เกิดเป็นคนอีสานให้ฮักแพงกันไว้ ไผเฮ็ดดีให้ช่วยยู้ช่วยชูอย่าย้านลืน ไผเฮ็ดผิดให้ช่วยเว้าไขแก้ดอกช่วยกัน สวัสดีครับ ผุบ่าว อินดี้ครับ มื้อนี้เฮาก็ตอนนี้ก็อยู่ห้องคือเก่าล่ะครับ เพราะว่าช่วงนี้โรคระบาดมันหลายโรคโควิด ขอให้พี่น้องทุกท่านปลอดภัยจากโรคโควิดนะครับเด้อ ตอนนี้ก็เวลาประมาณจักโมงแหละครับ ประมาณ6โมง 6โมงกว่าๆก็ได้เวลากินข้าวกินน้ำแล้ว หาอยากหากินคือเก่าแล้วพี่น้อง ครับ เนี่ยจัดมาทางที่บางพี เดี๋ยว ส่งพิกัดอยู่ใต้คลิป
โอ้ย โอ้เข้าบ้าน
ฮะ โอ้คุณใส่หลายจะบ่เค็มบ่เนาะ
ว่าสิเหยาะ
บ่
จวกโลด เสียสูตรเลย
ครับก็มีหมูใส่เอาหมูมาแกะกันนะเพื่อน ครับ มีผักมีหมูกินกันสองคนอยู่ครับ กันสองคน สมาชิกยังบ่มีเพิ่ม กำลังหาสมาชิกเพิ่มอยู่ <laughs> เด้อพี่น้องทางอีสานพลัดถิ่นทางไกลทางประเทศนอกก็ ผู้ที่ได้รับชมก็ กดอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้แน่ด้วยครับ ทางใต้คลิปเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปข้างหน้าต่อไปช่วงนี้ก็อยู่แต่ก็ห้องนี่แหละ ไม่ได้ไปทางไหนแต่ว่าไปแต่เฮ็ดงานแหละเฮ็ดงานกลับมาก็อยู่ห้องคือเก่า เพราะว่าเขาเจ้าบ่ ไปหาตกปลาก็บ่ได้ไปเพราะว่าช่วงนี้โควิดมันหลายเขาเจ้าห้ามเบิดซุหม่องซุบ่อน ตกปลาก็ได้บ่ค่อยได้ไปเปิด ว่าสิเฮ็ดคลิปออกมาก็บ่ได้ไปเฮ็ดจักเทื่อ เดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้าอยู่ดีมีแฮงก็จั่ง พาไปนอกพื้นที่นอกสถานที่เดี๋ยวสิถ่ายคลิปสวยๆงามๆให้เบิ่ง นะครับเด้ออดใจรอจักหน่อย มาแล้วบัดนี้ ได้น้ำจิ้มติ
นี่แกะ
โอ้น้ำคือเดือดไวแต่ว่าเดือดพู เลย ดีละกับข้าวแลง กับข้าวตอนเย็นของเรา ขออนุญาตกินแบบ ไทยๆแน่มื้อนี้กินแบบลาวโอ้มะม่วงมาแต่กาฬสินธุ์เด้อนั่นแม่เฒ่าฝากมา ได้กินน้ำ <laughs> ได้รับแล้วครับถ้าได้ชมคลิปก็กดไลค์กด Subscribe แน่เด้อมะม่วงก็ส่งมาแต่กาฬสินธุ์พุ่นละกาฬสินธุ์บ้านเฮาพุ่นละดินดำน้ำซุ่มปลาแกงบอนคือแขแกงหางเขาว่า ทางอีสานบ้านเฮานี่ล่ะอยู่ในเมืองหลวงก็จังซี่ล่ะ หาอยากหากินไป ส่วนมากก็บ่ได้ไปหาดอกซื้อเอานำตลาดตะเลนะ เพราะว่าบ่มีเวลาไปดอกเฮ็ดการเฮ็ดงานเนาะครับก็มีเวลาว่างแค่ช่วงวันอาทิตย์ วันอาทิตย์ก็ว่างอยู่แน่อยู่นั่นล่ะไปหาอยากหากินได้แต่ว่าบางอาทิตย์ก็บ่ได้ไป เพราะว่าเฮาก็เฮ็ดงานเนาะ ทำการทำงานช่วงว่างก็จั่งได้เฮ็ด ว้าวโอ้ของคือเป็นน้ำแดงจังซี่ครับ
ซอสหลายไอ้ น้ำจิ้มหลาย
อ้าวถ้าน้ำเดือดซะก่อนจั่งมากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อ ผู้ใดได้รับชมฮะ
เจาะหูจ้า หูมันใหญ่ เสียลมเลย
นี่ละห้องเช่าห้องอยู่ก็ได้ บรรยากาศแถวกรุงเทพเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งข้างนอกเดี๋ยว กินจักหน่อย ละข้างนอกบรรยากาศ ข้างนอก นี่ละเงียบสงบสงัดดี ข้างนอกบรรยากาศ ห้องพักห้องอยู่ ติดกับสนามบินนะหม่องผมอยู่สนามบินโอ้เห็นหลักนะ หลักตัวนี้ตัวสีมนๆเนี่ยเป็นหลักสนามบินบินขึ้นมา ครับสิ่งอำนวยความสะดวกครบ ครับ โอเค เอาสองแก้วเพิ่น
ใส่แล้วก็แล้วใส่แก้วแล้วก็
อิหยังก่อน
ใส่แก้วแล้วก็แล้วเขาไปใส่แก้วแล้วก็ตักใส่คือเก่า
กินใส่แก้วอิหยังก็ใส่แก้วตั่ว กินน้ำแดงเย็นๆร้อนๆบรรยากาศ เอาคือบ่มีไข่ฮะ อ๋อบาดนี้หม้อเดือดแล้วได้เวลาแล้วบาดนี้ แซ่บๆจักบาทได้บาดนี้ ปิดฝาไว้ก่อนปิดฝาไว้ก่อนเพื่อน หยิบเอาเนื้อให้เพิ่นเอา นี่เนื้อจิ้มใส่อันนั้นเลย
เฮ็ดหยัง เนี่ย
เออ
อืม
เป็นแต่แซ่บแต่ว่า
แซ่บ
ในการ
แซ่บฮะ
อืม นุ่มปะ
นุ่ม
ใส่กันนาชิมลง มาเด้อพี่น้องเด้อ เอาละเด้บาทนี่ลงเขาจะลงมือเดียวนึงดอกมาโลด ขนาดพอสองมือพอมือหนึ่งถือกล่องอยู่บ่มีมือกล่อง มากินหอนๆได้เยอะน้ำเลยบาท หอนครับ อันนี้เอาใส่ไหมบ่
กิน โอ้เบคอนถึงน้ำร้อน
สุกี้สุกี้
เสร็จแล้ว
อ๋อปวดมือ
โอ้ อ่านบ่ทันเมียบ่
แบบ
จริง เอาไว้อย่าง อืม นอนเขาตักเอาน้ำมัน
อืม ผักเส้นหรือบ่ ผักมันสูงงานนี่
ส่วน
ไหวพระอีตูแม่นบ่
กิน บ่ ไม่กินอันเก่ามันเบิดบ่เอาเบิดมัน
เพราะเขาก็แยกไว้ข้างนี้เนาะมันจะหม้อมันอาจจะมีสองข้างมันมีหม้อหน่วยหนึ่งอยู่500หม้ออันเนื้อย่างเด้มันสินูนขึ้นมาบาง มันสิมีช่องใส่อัน ใส่อันนี้น้ำพร้อม ช่องใส่อัน ใส่น้ำแหมอยู่รอบๆเนาะแต่ว่า500เบิ่งอยู่ เขาได้ส่วนลดแล้วล่ะ เวลาเขาใส่บัตรสมาชิก โลตัส เด้อพี่น้องผู้อยู่ทางไกลทางไกลก็ได้ ว่ากินอ่างอย่าให้บาปเด้อ <laughs> แซ่บๆจักบาท ช่วงนี้ก็ว่างๆบ่ว่างดอกแต่ว่ามัน ไปกินข้างนอกบ่ได้ต้องเฮ็ดจั่งซี้ล่ะกินอยู่ห้องอยากก็กินอยู่นี่ล่ะ ออกไปก็ย้านโรคติดต่อ โควิด ว้าย ครับ ก็โอเค เอาเนื้อใส่อีกนะเพื่อน ปลาหมึกเน้นๆปลาหมึกเน้นๆ โอ้กินฮ้อนๆก็เดี๋ยวจะแทมเลย แม่มันโหดบนเนื้อครับ อันนี้โอ้เป็นแต่แสบครับนะ ครับครับ ใส่ถ้วยเอา ตืด จิ้มใจบาด แซ่บ จวดจวด สุดท้ายนี่ก็ขอให้พี่น้องปลอดภัยจากโรคโควิดด้วยครับ ขอให้มีพี่น้องมีความสุขหลายๆ อย่าได้เจ็บเกินคน อย่าได้จนกว่าไผ แล้วกันละเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ